สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาตามกันต่อมาลุ้นกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์รอบปกติจะมื้อนี้วันที่ ดาวโจนส์รอบปกติ วันที่30เนาะ วันที่30จะเดือน7เดือนกรกฎาคมจะ2567จ้าสำหรับผลหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่27ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปในการเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า แนวทางถูกๆแนวทางก่อนสิไปรับชมแนวทางใหม่เฮาก็ต้องมาเบิ่งผลของ ย้อนหลังกันก่อนเนาะ ของงวดเก่าจ้า วันที่27หุ้นดาวโจนส์ที่ผ่านมานี่ให้ไปที่เด่น1กับ9วิ่งรูด สำหรับผลนี่คือพลาดไปเนาะจะผลออก934ล่าง27จ้าสำหรับเด่น9วิ่งรูด9ของเฮามาลักลอยเนาะ93นี่คือมาตรงๆแต่ว่าอยู่ลักร้อยลัก10เนาะจ้าโอ้โห สำหรับผล ดาวโจนส์วันที่27ตามนี้เลยจ้าสำหรับวันที่30มื้อนี้ลุ้นกันต่อตามกันต่อจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะถ้ามักถ้าชอบจะได้กระจังคอยตามจะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้จ้า แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจ้ามีเข้าแล้วก็มีรูดเนาะจ้านี่ให้เข้าใจตรงกันเนาะจ้าว่ามีเข้าแล้วก็ มีรูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือ ปล่อยผ่านได้เนาะ สำหรับดาวโจนส์วันนี้เลขเด่น ให้ไปที่เด่นวิ่งรูดอยู่ที่9กับ2วิ่งรูดจ้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเด้อขอเบิ่งก่อน เด่น9กับ2ติดเบิ้ลไว้99ตามด้วย2 2สำหรับ2 2นี่ เด่น2วิ่งรูด2นี่คือดาวโจนส์มายาวเลยเนาะวันที่25มาเบิ้ล22วันที่26มา20วันที่27มา27สำหรับวันที่25 7ก็มา87 07วันที่26วันที่27มา27โอ้โห เมื่อนี้แอดจอยยังได้เด่น2วิ่งรูด2อยู่ถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาได้เนาะจะเด่นวิ่งรูด2ตัวจะบ่ได้มีแค่2ตัวเดียวเนาะจ้า สิมาตามสูตรให้หรือบ่ปิดไปเสาร์อาทิตย์เนาะมื้อนี้เราก็มาลุ้นกันต่อว่าสิมาตามสูตรให้หรือบ่เนาะจะจับคู่จ้า9มี90 91 94 92สำหรับ92นี่คือคู่เด่น ต่อด้วย93สำหรับเด่น2วิรุธ2 2 3 2 5 27สำหรับ27ตัวเดิมเนาะอ่ะเผื่อมาตัวเดิมจ้า24มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจะถามมักถ้าชอบจะตามด้วย26สำหรับตัวเน้นจ้าวันนี้ดาวโจนส์รอบปกติขอเน้นไปที่25 24จะสำหรับเด่น2วิ่งรูด2เด่น9วิ่งรูด9ขอเน้นไปที่92ตามด้วย90เบิ้ลเลขเด่น99 22ขอเน้นไปที่เบิ้ล99ละกันจ้ะโอเคจะเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติค่ำคืนนี้จ้ะมักตัวใดชอบตัวใดกะจดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะแต่แนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มา ปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า